เอ๋ ปิยะดาเลี้ยงลูก4คนหลังแยกทางกับสามีเรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานานเลยทีเดียวสำหรับเอ๋ ปิยะดาเพ็ญจินดานักแสดงรุ่นใหญ่ที่เรามาเห็นเธอผ่านผลงานละครหลายต่อหลายเรื่องในบทคุณแม่ตั้งแต่ละครจักรจักรวงวงจนถึงละครร่วมสมัยในปัจจุบันงานอื่นๆที่ทำนอกเหนือจากงานในวงการบันเทิงทำขนมครองแครงส่งขายตามร้านคาเฟ่แต่ก็ไม่เยอะแล้วมักจะมีคนถามเอว่าทำเองเหรอเป็นขนมไทยที่ทำยากทำไมไม่ทำพวกคุกกี้ไม่เอามันง่ายไปเอก็บอกว่าอยากทำอะไรที่ยากๆและก็ยากมากจริงๆช่วงนี้อาจจะหากินไม่ค่อยได้แล้วเพราะรับละคร2เรื่องถ้าใครอยากจะกินต้องรอนิดนึงค่ะแจ้งเกิดด้วยละครจากจักรวงวงจากเรื่องพิกุลทองเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นแล้วตอนนั้นอาหรังไพรัตน์สังวริบุตรมากำกับด้วยก็เป็นเรื่องที่ภูมิใจค่ะเรื่องนี้ให้ประสบการณ์มากมายและหลากหลายกับเอมากเรียกว่าเรื่องนี้เป็นนางเอกเต็มตัวก็ว่าได้แต่จริงๆเรื่องแรกที่เป็นนางเอกคือทิพเกสรแต่เป็นนางเอกที่4หลังจากนั้นก็มาเทพสามฤดูเป็นตัวร้ายพอเขาเห็นร้ายไม่ขึ้นก็เลยกลับมาเป็นตัวดีเรื่องที่3พิกุลทองโอเคขึ้นหลังจากนั้นก็ได้มาลองละครปกติทั่วไปเป็นเรื่องแรกอีสาตำรับรักและอื่นๆตามมาเรื่อยๆคิดถึงละครจักรจักรวงวงไหมคิดถึงค่ะอยากกลับไปเล่นนะถ้ามีใครเรียกก็ไปประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวที่ดีที่เราได้แต่งงานมีลูกซึ่งคนจะไม่ค่อยทราบแล้วมักจะมีคนมาถามว่าพี่เอเคยแต่งงานเหรอก็เลยตอบว่าเคยสิเอมีลูกด้วยเพราะตอนแต่งงานเขาก็ไม่ค่อยมีตอนนั้นเราไม่ทราบวิธีการว่าต้องทำยังไงออกสื่อเหรอเราคิดแค่ว่าเรารักกันเราก็แต่งงานกันซึ่งพอหลังจากแต่งงานแล้วพอวันหนึ่งเราไปด้วยกันไม่รอดก็เลยแยกทางกันทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มโตขึ้นนะเพราะตอนนั้นเหมือนเรายังไม่รู้จักความรักดีเท่าที่ควรเมื่อเรามีลูกแล้วก็โชคดีอีกที่ได้ลูกดีคนโตลูกสาวอายุ 23 ปีเรียนจบที่ A-BAC คนที่2ลูกชาย 21 ปีเรียน A-BAC คนที่3ลูกชาย 18 ปีเรียนที่มหาลัยมหิดลคนที่4ลูกชาย 10 ขวบแม้ตอนนี้จะแยกทางกันอยู่กับสามีแต่ก็ยังเจอไปมาหาสู่กันเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นอะไรที่เข้าใจใช่ไหมคะเรื่องแบบนี้แต่ต้องเข้าใจนะทุกอย่างเหมือนจะใช่นะโอเคแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่แต่เราก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะถึงจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันเราแฮปปี้ที่จะแยกกันอยู่มากกว่านัดรวมพลเจอกันตามโอกาสสำคัญช่วงเวลาอาบน้ำร้อนมาก่อนแย่สุดๆนี่คือตอนนั้นพ่อจากไปบวกกับสามีขอเลิกและมีของติดตัวแค่ชิ้นเดียวคือรถแล้วก็มาโดนขโมยหายอีกภายในปีเดียวกันทุกอย่างถาโถมเข้ามาเต็มๆแต่ไม่เคยคิดว่าจะตายนะแค่เข้าใจว่าอ๋อทำไมคนถึงอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าโดนปัญหารุมไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้ตรงไหน แต่โชคดีตอนนั้นที่มีลูกทำให้เราตั้งหลักได้มีแรงฮึดสู้เราอยากจะนอนกอดลูกมีบ้านของเราเองเลี้ยงลูก4คนคงเหนื่อยทวีคูณสุขมากกว่านะคะสนุกนะแต่จะเหนื่อยตอนทำกับข้าวคนนึงอยากกินผัดกะเพราคนนึงอยากกินหมูทอดอีกคนอยากกินข้าวผัด4เมนูไหนจะคนไม่กินเผ็ดคนนี้ชอบรสแบบนี้คนนี้กินเปรี้ยวคนนู้นจะกินหวานสั่งกันทีเดียวได้ไหมเป็นบรรยากาศที่สนุกและมีความสุขในแบบของเอนะวางแผนอนาคตลูกๆไว้อย่างไรไม่ค่ะให้เป็นไปตามความถนัดของเขาดีกว่าอย่างธุรกิจของพ่อเขาที่ทำจิวเวลรี่ก็ให้ลูกสาวคนโตดูแลกันไปคนที่สองออกแนวสปอร์ตแมนหน่อยชอบกีฬาก็ลองดูคนที่สามเขาตั้งใจไว้ว่าอยากจะทำเกี่ยวกับโรงแรมสร้างโรงแรมระดับ5ดาวแล้วเขาไปดูแลตรงนั้นแล้วเราก็แบบอุ๊ยลูกคนที่สี่ก็ไปคนละทางเลยฉันจะไปทางไหนดีเนี่ยคือกลัวเวลาเจอกันจะน้อยลงอย่างตอนนั้นลูกชายคนที่สี่ไปเข้าค่ายที่สระบุรีอีกคนอยู่มหิดลอีก2คนอยู่บางบ่อขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingnew.com ขอบคุณค่ะ